งานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ท่านผู้แทนศูนย์อำนวยในการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดด้านการสืบสวนสอบสวน
ตามที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดให้มีมาตรการรวมถึงแนวทางในการแก้ไขยาเสพติดอย่างเป็นระบบ เพื่อสนองต่อนโยบายในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะในการมุ่งทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดอย่างเป็นระบบ หรือเรียกชื่อว่าโครงการแกะรอยเส้นทางการเงินภาคทฤษฎีให้แก่ข้าราชการตำรวจและหน่วยงานอื่น จำนวนให้ความรู้แก่ผู้ร่วมประชุมและสัมมนา
มากันเยอะแยะนะครับ แล้วก็ เมื่อเช้านี้ ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติก็โทรมาหาผมว่าทำอะไรอยู่ผมก็บอกว่าวันนี้ผบ.ตร.ก็ฝาก ผมมากล่าวแล้วก็ฝากมาขอบคุณทุกคน นะครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมสัมมนาทุกคนเนี่ยว่า เป็นข้าราชการที่ดีนะครับทุกวันนี้ตั้งใจทำงานแล้วก็มาในวันอาทิตย์ สนับสนุนงบประมาณ ครับขอบคุณ ผู้การประจวบขอบคุณท่านรองวันชัยที่จัดงานวันนี้ให้มีการ สัมมนา ติดอาวุธ ให้พวกเรา นะครับ เข้าไปทำงานแล้วก็มีความรู้มีประสบการณ์ เข้ามาเล่าให้พวกเราฟังเพราะฉะนั้นจริงๆถือว่า เป็นการเปลี่ยนรัฐนะครับเป็น นะครับมีแต่จะเข้มข้นมากขึ้น นะครับกลุ่ม คนร้ายก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
และบันทึกภาพครั้งที่3พลตำรวจตรีนพดล คืนไกรผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านพันเอกสมเจต